ค่ะ อันมื้อนี้มากินข้าว พี่น้องเคยเห็นหมายิ้มบ่คะพี่น้อง หนูสิพาพี่น้องเบิ่ง มานี่เร็ว อ่ะ ยิ้ม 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 ยิ้มหน่อย นุ่น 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 ยิ้ม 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 ยิ้มยังไง ยิ้มยังไง อ่ะ ย่อย อ่ะ ย่อย อ่ะ ย่อย ย่อย อ่ะ ยิ้ม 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 อ่ะ ยิ้มหน่อย อ่ะ ยิ้มหน่อย
อ่ะ
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มเนี่ย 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 เขิน เขิน เขินกล้อง ยิ้มเนี่ย ยิ้มยังไง
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เอายิ้มหน่อยเร็ว
ๆ ยิ้มยังไง
คูเปอร์ เปอร์มานี่เร็ว
สาวหรรษาค่ะพี่น้อง อยู่กับหมา บ่ฮู้ว่ามันยิ้มมันหยังมา มันเห็น เฮ็ดคือ ไหนยิ้ม ยิ้มยังไง ยิ้มยังไงลูก
เอายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็วๆ ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย ขี้คร้านละ
ยิ้มจะว่าแข้วแห้งพี่น้องบ่เห็น แต่ว่าตัวนี้อีหยังนี่บ่มีเจ้าของเลย อันนี้มีเจ้าของไหมลูก ไม่มีเจ้าของ เออ เออ ไม่มีเจ้าของ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เร็วๆ
ยิ้มหน่อย ให้กินโครงไก่
นี่
ให้กินโครงไก่เร็ว เออ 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 มันมายิ้ม ยิ้มแขวแขกๆ เลยพี่น้อง วันนี้คุณพ่อไปบ้านไผ่นะคะ ไปอันต่อใบขับขี่ สิเว้าพื้นลาว คลิปนี้เว้าพื้นพ่อกานต์ชัยนะคะ เมื่อวานเนาะ อันพากันไปกินข้าวแม่นบ่พี่น้องคะ พากันไปกินข้าวอยู่อัน เออ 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 พอแล้ว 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 ตีนะ ตีนะ แปะ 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 พากันกินข้าวอยู่ทางอันตลาดโกสุมบัดนี้ เพิ่นนั่นกินแล้วอิ่มแล้วก็ อันพากูไปหาหมอแหน่เด้อว่าซั่น กูสิไปเอาใบรับรองแพทย์เพิ่นว่า กูสิไปต่อใบขับขี่เพิ่นว่า ก็เลยว่า เออ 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 อัน เออ เดี๋ยวสิพาไปดอกพ่อว่าซั่น ไปฮอดแล้ว จอดให้ลงโดนเติบเนาะ บักโดนหนึ่งเด้พี่น้อง บ่ได้นึกว่าไปเอาคราวเดียว ขึ้นมาจั่งใด สู อัน ความดันกูสูงว่าซั่น หมอว่า 200 ว่าซั่น กูสิบ่ไหวว่าซั่น เร็วๆ หัวเร็วๆ เอาปานนั้นคือว่าเจ้าของบ่เป็นหยัง คือบ่เป็นหยังนี่ล่ะ เฮ้ย ความดันสูงว่ะ เฮ้ย กูสิเซากิน ทอดกูก็สิบ่กิน อันนี้กูก็สิบ่กิน เค็มกูก็สิบ่กิน เฮ้ย แม่กูก็ตายญ้อนอันนี้ล่ะ กูสิบ่กินเพิ่นว่า ย้อนกลับไปบางชั่วโมงว่างหั้นนั่งกินอั่นตำบักหุ่งอั่นเทิงเผ็ดเทิงเค็มพี่น้อง <laughs> แต่อย่ารีโตนเลาบัดนี้มาไลฟ์สดเนาะ มาไลฟ์สดก็มานั่งเว้าเดะบัด สิไปหาซื้ออิหยังมากินล่ะความดันสูง วิตกกังวลแล้ว panic แล้ว เออไปซื้อหยังกินมะระขี้นกสกัดอยู่ไสล่ะสูเพิ่นว่าแล้วหนึ่งอั่นกระเทียมอัดเม็ดอยู่ไสล่ะสู หนูก็เลยหัว เออพ่อบ่ไปตรวจเราก็บ่พ้อดอกพ่อก็เลยว่าจักแล้วว่าถ้าเป็นเบาหวานเป็นอิหยังเป็นคันบ่ตรวจก็บ่เป็นก็เลยว่า <laughs> แต่ลิโตนเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดมียาดีก็ส่งมาให้อีพ่อหนูกินแหน่เด้อค่ะ บัดนี้ไปฮอด อั่นกูสิไปต่อใบขับขี่ สูตื่นบ่ทันกูดอกคันตื่นทันก็พากูไปแหน่เด้อว่าซั้น ตื่นมาเลาบ่อยู่แล้วเลาไปแล้วตั้งแต่7 โมงเช้าพี่น้อง บัดนี้ก็บ่ไปออนทัวร์เลาก็บ่ได้ไปที่จริงเลาสิไปเพราะว่าเลาบ่มีหมู่ขับรถ ตาเลาบ่ดีสั้นบักคักเนาะสายตาเลาน่ะ
ตอนแรกว่าสิไปนำกัน
ตอนแรกนึกว่าป๋อมแป๋มสิได้ไปมินิแต่ว่าป๋อมแป๋มบ่ได้ไป คาซ้อมรอเรียกซ้อมโชว์ประมาณวันที่20เท่าไหร่นี่20กว่าๆนี่แหละค่ะพี่น้อง รอซ้อมโชว์แล้วก็ เราก็เลยว่าสิไปนำตอนแรกไปนำกันเนาะให้พี่เลขับรถเลาก็ขับช่วยกันจั่งซี้แหมค่ะ บัดทีนี้เลาอั่นเพิ่นบ่ได้ไปนำกันเลาก็เลยบ่มีหมู่ไป สายตาเลาบ่ค่อยดีสั้นเท่าใด300เท่าใด350บ่ สั้นคักแล้วเดะ ผู้เฒ่า
เลาขับรถยามมื้อคืนบ่เห็นหุ่งอะพี่น้องบัดนี้งานมินิมันก็มีแต่งานยามมื้อคืนเนาะเลิกเที่ยงคืนเลิกตี 1ตี 2ตี 3บัดนี้คันขับรถไปต่อหรือไปจั่งซี้เลาบ่เห็นหุ่ง
เทิงในกรุงเทพ
เทิงเลา เทิงในกรุงเทพเลาบ่ค่อยถนัดขับรถ
เบิ่งอั่นทางหลวงทางด่วนก็บ่เป็น
แต่กี้ไปก่อนที่สิมีคนขับรถเลาก็ได้ขับรถตามดากเอา ขับช้าช้า
อยากไปหาอุ๋งอิ๋งอยากไปคักพ่อกานต์ชัย แต่ว่าก็นัดกับแม่น้อยอีก3มื้อข้อยสิไปบ้านหนองคูว่าซั้นแม่น้อยมา อีหล่ามาว่าซั้น คันบ่ ค่ะ คันบ่มาอยู่นำพ่อนั่นเลาก็บ่มีหมู่ คันว่าสิไปอยู่หม้องอื่นก็ไปได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่า
บ้านหนองคูของป๋อมแป๋มก็อาจสิได้ไปอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง อาจจะได้ไปพร้อมกันกับน้องโซเฟีย
แล้วทีนี้อั่น เลาว่าหยังเกาะเลาอยากไปเลาก็ลิโตนเลา เลาไปอยู่หอนอกเลาก็สิอยู่บ่ได้เลาบ่มีหมู่ เฮ้ยทางเปลี่ยวว่าซั้นกูละย้านว่าซั้นบัดห่าเราไปเบิ่งแล้วบ่ได้ว่าเปลี่ยวบ่ได้ว่าหยังบรรยากาศดีว่าซั้น เอ้า ก็กูอยากมีหมู่เนาะ กูตื่นมากูก็พอได้เว้านำผู้นั้นผู้นี้อยู่เดะว่าซั้น เลาเหงา อีพ่ออีแม่ไลฟ์สดยามมื้อแลงก็เข้ามาเบิ่งเลาแหน่เด้อ ให้กำลังใจเลาแหน่เลาบ่มีหมู่ยามอั่นสมมุติว่าซุมหนูบ่มาอยู่นำเลานี่เลาก็สิเหงาไปอีกจั่งซี้แหม เว้าไปจอบเบิ่งเราพู้นเดะขี่รถไปจอบเบิ่งเราพู้นเดะ
มื้อนี้ก็อาจสิบ่ค่อยได้ถ่ายลงคลิปดู๋เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า
ซ้อมรำ
ต่อไปป๋อมแป๋มก็
ซ้อมร้องเพลง
สิซ้อมรำซ้อมร้องเพลงแล้วก็ซ้อมเพลงโชว์
แม่นค่ะต้องไปเรียนรำแล้วก็เรียนร้องเพลง
อาจสิได้มีการไลฟ์สดตอนเรียนรำเฮ็ดคลิปคอนเทนต์พวกตอนช่วงเรียนรำ
เพราะว่าคันถ่ายคลิปแต่เก่าก็สิบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็สิบ่ได้พัฒนาเจ้าของ
พากันไป
หลาว่าหล้าสิเปิดบ้านรักอีพ่ออีแม่เข้าให้หล้าแหน่เด้อค่ะไปให้กำลังใจหล้าแหน่เด้อจักสิมีผู้เข้าบ่
ค่ะ
ใครจะเข้าบ้านฮักน้ำบ่อาบพิมพ์1มาเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หล้าแหน่ล่ะครับ ไปพู้นก็ส่ำไปสร้างฐาน FC ใหม่ เพราะว่าก็เป็นอีกวงหนึ่งวงใหญ่ก็มาแต่ว่าวงพู้นก็ต้องมีกำลังใจคือกันค่ะพี่น้องคะ
ติดตามโชว์ป๋อมแป๋มเด้อค่ะพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำตอนโชว์อยู่วงหนึ่งบ่ว่าสิได้ไปแนวทางใด
ย้านแต่อีพ่ออีแม่นี่แหล้วบ่นำเบิ่ง ฝากด้วยนะคะฝากให้พ่อแม่เป็นกำลังใจให้หล้านำเดี๋ยวไปเอาก๋วยจั๊บก่อนมาดูนะคะอาหารเช้าของเรากับอาหารเช้า
เอาเปอเปอร์
เธอมาทำไมนั่งลง
ก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องอาหารเช้า
ร้านอยู่ข้างเซเว่นแซ่บแซ่บได้บักหลายนี่เออๆๆขอโทษขอโทษ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวตอนเช้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนค่ะ
อีพ่อหมายิ้มก็เลยอยากให้พ่ออีแม่เบิ่ง มันไปไสล่ะ
มันย้านหมาตัวนี้มันไปแล้วหมาหลายหลายพี่น้อง
อีตัวน้อยๆมันไปไสโอ้ตัวนั้นคือขาวงาม
เอาสำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวตอนเช้าค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะก๋วยจั๊บ
บ๊ายบาย